สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพบกับรายการ
นะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะที่ลง YouTube
วันนี้ผม คลิปแรกนะครับที่ผมจะมารีวิวเกมซอฟต์แวร์ครับผมได้หลายตัวแล้วครับผม
มีอะไรก็บอก ถ้าไม่ ก็บอกมานะ
ก็เดี๋ยวเราจะเล่นไปให้หมดเลยนะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะอิงก็จะมารีวิวบ้านเลโก้กันนะคะ
ไม่มีเสียงนะครับลำโพงแตก แล้วเราก็มาเล่นกันเลย
ที่ต่อเองนะคะ
นี่เรายังไม่ได้เลยนะครับ ก็มันก็สนุกมากเลย
นะ
เกมซอฟต์แวร์เนี่ย
อันนี้หนึ่ง
อันนี้โหลดในร้านคอมมา เอ้ย
ก็จะมี
ในร้านเกมมา
มีบันได
เออ ไอแพ็คนี้ก็ราคาแพงๆอยู่ ราคาประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่
อันนี้เราก็หาซื้อมาก
อันนี้ลำโพงแตกอันนี้เล่นทุกวันอะ
เขาให้มาก ราคามากเหมือนอันนี้
นะครับ
ของเล่นเป็นลังๆเลยอะ
อ๋อ
เป็นสองสามลังอะ
ยูพีครับ โอ้โห สองตัวเองนะครับ
อืมอะไรมาก
โอ้โห
น่ารักน่ารัก
ถ้าเป็นสี่ตัวเนี่ยผมหาไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ใครก็อยากซื้อนะคะ แล้วก็ไปลองหาดู
โอ้ อย่าตายครับ อย่าตาย กระโดดกระโดด
อิงนะคะก็
โดนอะไร อ๋อ ไม่ได้โดน
ข้างข้างบ้านจะมีเซเว่น
ถ้าตายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรอ่ะ
ที่มา
มันเก็บกุญแจให้ได้สิบ
ไปร้านขายของไม่มี ก็เลยซื้อมา
หกนะ
สามพันกว่าบาท
ผมนั้นผมก็เก็บไม่ได้อยู่ดีละ
โอเคค่ะ อันนี้ก็รีวิวเป็นเพื่อนระหว่างนิดนึง
นะครับ ก็ครบแล้วนะครับ สอง
ก็ขอ
อันนะครับ
กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้อิงด้วยนะคะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ๊ย ตายแล้วครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ และคลิปใหม่ อี พี สิบแปด ผมจะมารีวิวเกมอะไรอีกนะครับ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ กับ
สวัสดีค่ะมาพบกับอิงอีก
ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้พูดไม่ออก
อี พีแรกเลยนะคะ
อย่าลืมกดแชร์
อันนี้ชอบไหมก็บอกนะคะอย่าด่า
กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย